สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่อง น้ำหมักปลาทะเลชนิดผงนะครับ ที่เรา ห่างหายในการผลิตมาก็ น่าจะเกือบปีกว่า 2 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบอะไรต่างๆ มันหายากมากแล้วก็ราคาแพงขึ้นเยอะนะครับ ยิ่งช่วงในตอนที่ปุ๋ยแพงเนี่ย โหไม่มีเลยครับ ไม่มีวัตถุดิบที่จะมาทำเลย แล้วก็ราคาสูงมากต้นทุนอะไรก็ไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้ในรอบนี้เนี่ยเราเพิ่ง เราก็มาพัฒนาใหม่นะครับ โดยการใช้วัตถุดิบที่เราพยายามพัฒนา สูตร เรื่อยๆนะจนได้ตัวนี้นะครับ จนได้ตัวนี้แล้วก็ เราเพิ่งมาจัดจำหน่ายได้ประมาณสัก 2-3 วันนี้แหละครับ แล้วก็ เมื่อก่อนก็เคยคุยเรื่องนี้แหละ แต่ว่ารอบนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ทั้งวัตถุดิบทั้งวิธีการทำให้เพื่อนๆได้มั่นใจว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไง มันทำมาจากอะไรนะครับ แล้ว มันใช้ยังไงอะไรประมาณนี้เผื่อจะได้เข้าใจตรงกันแล้วผมก็จะได้ลงไว้ในเพจนี้ด้วยเผื่อท่านที่สนใจก็จะได้มาดูนะครับ ในส่วนของน้ำหมักปลาทะเลชนิดผงเนี่ยนะครับ โดยหลักๆเขาอะนะจริงๆมันเป็น มูลสัตว์อินทรีย์นะครับ อันนี้ผมละไว้ก่อนว่ามูลสัตว์อินทรีย์ตัวไหนเพราะว่าตัวที่เราคัดมาเนี่ยเป็นตัวที่มีแร่ธาตุสูงที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ วัตถุดิบอยู่ใกล้กับเรา แล้วก็ต้นทุนไม่สูงมากเกินไปที่เราจะทำราคานี้ได้นะครับ แล้วก็มีการหมักนะครับ มีการหมักร่วมกับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมเอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันมี วัตถุดิบเยอะนะครับในการทำเพราะว่า เราอยากจะทำให้ดีนะครับ ลูกค้าก็ชอบ เยอะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็ด้วยความที่ราคามันก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ พอที่จะรับได้ลูกค้าก็ ช่วงที่เราเลิกผลิตไปลูกค้าก็ถามมาเยอะนะครับ อันดับแรกก็คือเบื้องต้นคือมูลสัตว์อินทรีย์นะครับ อันที่2นะครับ อันที่2เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสำคัญสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราได้เป็นสต็อกน้ำหมักนะครับ สต็อกน้ำหมัก ที่เราหมักจุลินทรีย์กับพวกเศษผักต่างๆนะครับ เศษผักก็เป็นเศษผักที่เป็นวัสดุที่ เป็นวัตถุดิบที่มีให้เราแบบเราไม่ต้องไปซื้อเอาง่ายๆนะครับ แล้วมีเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้เราเป็นจุดได้เปรียบของเรามากๆ แต่ว่าที่สำคัญสุดคือด้วยตัวผมเองเนี่ยผมผลิตจุลินทรีย์เป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับ ลืมบอกไปว่าอาชีพหลักผมเนี่ยผมผลิตจุลินทรีย์เป็นอาชีพนะครับ เราไม่ได้ทำตัวพวกนี้เป็นอาชีพหลัก ซึ่งผมเองชอบ พวก ตระกูลที่เป็นอินทรีย์ แล้วก็เราต้องการที่จะเอาพวกอินทรีย์เนี่ย มาให้ ชาวบ้านใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เห็นให้รู้ว่ามัน มีคุณค่าสู้กับเคมีได้เอาง่ายๆนะครับ อาจจะถึงขั้นไม่สู้เคมีไม่ได้แต่ว่ามีข้อมีดีแล้วกันนะครับ ก็เลยมาทำพวกนี้นะครับ นอกจากมูลสัตว์อินทรีย์ก็มีตัวนี้นะครับสต็อกน้ำ EM ทีนี้ไอตัวสต็อกน้ำหมักที่มีจุลินทรีย์เนี่ย หนึ่งก็คือที่ผมบอกว่าเรามีวัตถุดิบที่เป็นพวกผักต่างๆนะครับ ตัวนี้เราหมักรวมกับ กากน้ำตาลนะครับหมักรวมกับน้ำตาลแล้วถามว่าจุลินทรีย์คุณใช้ตัวไหนนะครับเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ผมจำหน่าย โดยทั่วไปนั่นแหละในการย่อยสลายของเสียบำบัดน้ำนะครับบำบัดดินนะครับ เนี่ยจุลินทรีย์เป็นผงจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ที่เขานำเข้ามานะครับจากต่างประเทศนะครับจุลินทรีย์ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ ระดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็กำลังนะครับเนี่ยผมจะให้ดูตัวนี้นะครับเนี่ย หลักๆก็จะเป็นพวกบาซิลัสนะครับ เป็นบาซิลัสต่างๆนะครับให้เพื่อนๆเชื่อมั่นนะครับว่าผมตั้งใจทำจริงตอนนี้เนี่ยราคาเรายังยืนที่ราคาเดิมนะผมไม่อยากจะขายราคาแบบ ให้ทุกคนอยู่ได้อะผมอาจจะพอเหลือบ้างแต่ว่าผมอยากจะผลิตสินค้าให้มันดีนะครับเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับไปหมักร่วมกับ ตัวผักนะครับแล้วก็ อาหารเข้าในส่วนก็คือกากน้ำตาลนะครับซึ่งจะได้จุลินทรีย์มาเยอะมากนอกจากตัวจุลินทรีย์ก็จะมีพวกวิตามินที่มาจาก พวกผักต่างๆพวกนี้แหละนะครับนี่เป็นสต็อกน้ำที่เป็นตัวสำคัญเลยนะครับตัวที่2ก็ตัวที่ไม่แพ้ตัวอื่นคือเพื่อนๆทุกคนคงจะรู้แล้วว่าคือตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพวกนี้ เวลาที่มันลงไปในดินมันจะไปย่อยสลายของเสียกินแก๊สไข่เน่าแอมโมเนียที่เกาะตามรากพืชจะทำให้รากพืชสะอาดพอรากพืชสะอาดปั๊บเขาก็จะดูดปุ๋ยได้เก่งนะครับเนี่ยทุกตัวที่เราเอามาเนี่ยมันมีข้อดีแต่ละอย่างนะมารวมกันนะครับมารวมกันให้มันเป็น คือมันไม่ได้มีงานวิจัยหรอกว่าเราอะจะ ทำมาแล้วโอ้ดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสามารถเอาอินทรีย์ทุกตัวมารวมกันได้โดยที่ผมเองเนี่ย ผมมีวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ข้อดีนะถ้าไม่มีคือยากมากๆเลยพวกเนี้ยยิ่งเนี่ยถ้าไม่มีผักนะครับถ้ามีผักที่มาฟรีๆนะทำไม่ได้เลยพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ผมทำเป็นอาชีพเลยนะครับเราทำจำหน่ายทีนึงเยอะแล้วก็ตัวนี้เรามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับในส่วนของจุลินทรีย์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะบอกคือตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับตัวแร่พวกนี้แหละครับ แร่พวกนี้ไม่ใช่แร่นำเข้านะครับเป็นแร่ที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่ว่า หลายท่านก็อาจจะไม่รู้จักหรือว่ารู้จักก็อาจจะไม่มีแหล่งนะครับแต่ผมเองอ่ะผม ในช่วงที่เราทำงานใหม่ๆผมจำหน่ายพวกแร่พวกนี้อยู่นะครับแร่มีอะไรบ้างหนึ่งคืออะตอมไดอะตอมไมต์นะ ไดอะตอมไมต์เพื่อนๆที่ไม่ทราบลองค้นเข้าไปที่ Google ก็ได้พวกนี้มีซิลิก้าสูงมากนะมีซิลิก้า แล้วก็ มีพวก รูพรุนต่างๆที่ช่วยในการซับของเสียหรือไม่ก็คงปุ๋ยเอาไว้นะครับมันมีประโยชน์มากๆมีซิลิก้านะครับมีไดอะตอมไมต์มีโดโลไมต์นะครับแล้วก็มีแคลเซียมซัลเฟตนะครับ ลองเข้าไปค้นดูก็ได้ซึ่งตัวนี้ได้จากตัวไหนก็คือตัวนี้แหละครับตัวสินแร่ทะเลจืดที่เราผลิตและจำหน่ายณปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันตัวสินแร่ทะเลจืดเนี่ย ถามว่าลูกค้าใช้เยอะไหมไม่เยอะนะครับมันเหมือนกับมันค่อนข้างจะเข้าใจยากนะแต่ว่าตัวที่ผม ลองทดลองใช้อย่างนาข้าวตรงนี้นะครับ ผมลงหว่านสินแร่ทะเลจืดอย่างเดียวยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ มัน ต้นข้าวเนี่ยต่างจากนาข้างๆเลยนะ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราดูเอาง่ายๆแล้วเนี่ยพวกเนี้ยมันเหมือนกับมันไม่มีทิศทางที่แน่นอนเวลาเราขายนะ ลูกค้าบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจและที่สำคัญคือพอราคาที่ไปเนี่ยบางทีมันมีค่าขนส่งต่างๆเวลาลูกค้าออกไปมันอาจจะดูแพงเกินไปผมอาจจะ พยายามดูอยู่ว่าอาจจะบรรจุเป็น20กิโลหรือเปล่าให้ลูกค้าแบบ รับได้ในส่วนของราคาเพราะบางท่านอาจจะต้องใช้เยอะไงแต่ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับอย่างตัวสินแร่ทะเลจืดเนี่ย10กิโลเนี่ยผสมปุ๋ยได้1ลูกนะครับ50กิโลนะครับ ตัวเนี้ย มีประโยชน์มากแล้วเราก็มาผสมร่วมกับ ตัวนี้ครับทั้งหมดเนี่ย มาผสมร่วมกันนะครับ มาหมักผสมร่วมกันนอกจากการหมักการผสมเราก็ต้องใช้เวลาในการหมักอีกนะครับใช้เวลาในการหมักในการคัด แล้วก็คัดกรองเอาพวกเศษวัสดุต่างๆในการเนี้ย แล้วได้ตัวนี้มานะครับเนี่ยได้ตัวน้ำหมักปลาทะเลชนิดผงเนี่ยในเนี้ย แต่ตัวหลักสำคัญคือตัวน้ำหมักปลานะครับตัวน้ำหมักปลาที่เรา เขาเรียกว่าหมักเข้าไปให้แทรกซึมเข้าไปในอนูของ มูลสัตว์ตัวนี้นะครับ พวกนี้เป็นตัวประกอบที่มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีนะครับพวกนี้มันต้องมีนะครับแต่ว่าตัวหลักๆคือ น้ำหมักปลาเข้มข้นที่เราหมักไปนะครับหมักไปรอบที่1รอบที่2รอบที่3จนเข้มข้นที่สุดนะครับ นอกจากมูลสัตว์อินทรีย์ตัวนี้มันจะมีประโยชน์ครับมันยังมีน้ำหมักปลาที่มีทั้งอะมิโนทั้ง ธาตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับธาตุที่อยู่ในทะเลเนี่ยเหมือนที่ทุกท่านทราบกันว่า ไอ้ตัวที่เป็นน้ำนี่เข้มข้นขนาดไหนตัวนี้เราหมักต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรจนให้มันย่อยจนให้มันร้อนคงที่นะครับ ร้อนคงที่แล้วก็ปรับตัวได้แล้วก็เอามาจำหน่ายนะครับ เนี่ยจึงเป็นน้ำหมักปลาทะเลชนิดผง ในทุกวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้แล้วก็ลูกค้าที่ เอาไปใช้ก็ ที่ติดใจก็มีเยอะนะครับตอนนี้ก็มีสั่งเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วก็วิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ง่ายๆเลยนะครับอย่างเนี้ยตัวเนี้ย อย่างตัวนี้เป็นมะนาวคาเวียร์นะครับที่ผมใส่ตัวน้ำหมักปลาทะเลนี่ไปนะครับตัวนี้เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ตัวนี้เราใช้แต่ตัวน้ำหมักปลาทะเลชนิดผงนะผมทดลองมาพอสมควรเนี่ย กุหลาบนะครับกุหลาบนี่งามมากๆเลยนะครับถ้าใช้ตระกูลพวกนี้นะ เนี่ย ใช้ในกุหลาบมันดียังไงคือ ไอ้พวกที่เป็นอินทรีย์มันดีอยู่อย่างนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า มันมีธาตุอย่างสมมุติว่าตัว NPK หรืออะมิโนในส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีธาตุรองครับอย่างพวกแคลเซียมแมกนีเซียม นะครับ แล้วก็ซัลเฟตอะไรพวกเนี้ยธาตุรองต่างๆ ที่มันอยู่ในรูปอินทรีย์เนี่ยมีเยอะแยะมาก ตัวนี้แหละจะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกยอด แล้วก็ส่งผลให้มีการออกดอกออกผล นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยกุหลาบกำลังแตกยอดเลย แต่ว่ากุหลาบต้องทำอย่างนะครับ เวลามันออกดอกพอเริ่มดอกเริ่มแห้งเราต้องตัดนะ ไม่ใช่ตัดแค่ดอกเราตัดทั้งกิ่งเลย ตัดทั้งกิ่งเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือตัวนี่แหละ ตัวมะนาวชาเวียนี่แหละครับเนี่ย เวลาเราใช้นะครับ วิธีการใช้ใช้ไงก็คือโรยแค่นี้ครับ แบบนี้ก็อาจจะเยอะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย ประมาณครึ่งเดือนครั้งหนึ่งหรือว่า10 วันครั้งก็ได้ครับ เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เนี่ยเราใช้แต่น้ำหมักปลาผงนะครับ ตัวนี้ธาตุอาหาร ผมบอกเลยรอบนี้ธาตุอาหารสูงกว่ารอบที่แล้วนะครับโดยเฉพาะพวกสายกันลูกค้าที่ปลูกผักกินเอง อย่างผักสลัดนี่ไม่แทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ใช้พวกนี้ได้เลยผักสลัดผักเคลผัก ที่ไว้ปลูกกินเอง พวกที่เป็นผักปลอดสารนะครับ สามารถเอาไปใช้แล้ว ปริมาณ 1ถุงเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันใหญ่ใช่ไหมครับ บรรจุ5กิโลครับ ตัวเนื้อมันฟูมากนะฟูด้วยเพราะว่าเราใส่พวกแร่ต่างๆนั่นแหละมันฟูมากผมดูนี่มันเหมือน10กิโลแต่ว่ามัน5กิโลนะครับ เนี่ยเราขายในราคาที่ พอที่จะอยู่ได้นะครับ จริงๆ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะสามารถมารับเองได้ แต่ว่าพอเวลาเราส่งเนี่ยค่าขนส่งเนี่ยครับอย่างสมมุติว่า20กิโลเนี่ยตัวนี้มันยังไม่ถึง20กิโลเริ่มต้นที่ค่าส่ง160บาท ถ้าไม่ถึง20กิโลก็160บาทนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่สั่งเป็นลูกเดียวเนี่ยมันส่งยากมากๆเลย ผมก็เลยต้องให้ เขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่เป็นเริ่มต้นที่4ลูกมันถึงเราถึงจะขายราคา ที่ลูกละ140บาทได้นะครับ ตรงเนี้ยนี่เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่บางคนสั่งเป็น100ถุงเนี่ยก็อาจจะลดราคาให้ได้ ตามที่เราทำโปรโมชั่นไว้นะครับ ก็วันนี้ก็เอาข้อมูลของตัวน้ำหมักปลาทะเล ชนิดผงมาให้นะครับเนี่ยตัวนี้รอบนี้เราทำมาค่อนข้างจะดีมากนะครับ เนี่ย ก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะรอบแรกที่ลูกค้าเอาไปอาจจะแฉะนิดกว่านี้นิดนึง แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารครบ แต่รอบนี้ผมพยายามจะคุมไม่ให้ความชื้นมันมากเกินไปนะครับ เนี่ยตัวนี้กำลังดีมากเนี่ยเราสามารถ เนี่ยง่ายง่ายมากใช้ง่ายมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ